เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นณถิ่นทุรกันดารซีนาย เป็นเวลาเกือบหนึ่งปี หลังจากที่ชนอิสราเอลได้ออกจากแผ่นดินอียิปต์ ในช่วงเวลาสำคัญนี้ พระเจ้าได้ตรัสกับโมเสสและอาโรน โดยมีพระประสงค์ให้พวกเขานับจำนวนพลเมืองชายทุกคน ที่มีอายุตั้งแต่ ยี่สิบ ปีขึ้นไป และมีความสามารถที่จะออกไปทำศึกสงครามได้ เพื่อจัดระเบียบกองทัพ และเตรียมพร้อมสำหรับการเดินทางครั้งยิ่งใหญ่ที่จะมาถึง การสำรวจสำมะโนประชากรครั้งนี้ ไม่ได้เป็นเพียงการนับตัวเลข แต่เป็นการเตรียมความพร้อมทั้งด้านกำลังคน และยุทธวิธีของประชาชาติอิสราเอล ในการดำเนินการนั้น โมเสสและอาโรนได้รับความช่วยเหลือจากหัวหน้าเผ่าคนสำคัญจากแต่ละตระกูล เพื่อให้การนับเป็นไปอย่างถูกต้องและทั่วถึง อย่างไรก็ตาม มีเผ่าหนึ่งที่พระเจ้าทรงแยกออกมาเป็นพิเศษ นั่นคือเผ่าเลวี พวกเขาไม่ถูกนับรวมกับเผ่าอื่น ๆ ในการสำรวจนี้ เพราะพระเจ้าทรงมอบหมายหน้าที่อันศักดิ์สิทธิ์ให้แก่พวกเขา คือการดูแลพลับพลา ซึ่งเป็นที่ประทับอันบริสุทธิ์ของพระเจ้า รวมถึงสิ่งของศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดที่อยู่ภายในพลับพลา พวกเขาจึงมีบทบาทที่แตกต่างออกไป นั่นคือการปรนนิบัติพระเจ้าโดยตรง ดังนั้น โมเสสและอาโรนจึงได้ทำตามพระบัญชาอย่างเคร่งครัด เพื่อให้ชนชาติอิสราเอลมีความพร้อมทุกประการสำหรับการเดินทาง และการใช้ชีวิตในแผ่นดินที่พระเจ้าทรงสัญญาไว้